ขอทุกทีมโชคดีครับ track A ครับยอดทีมจากสจร้อยเก้า track B ยอดทีมจากอิสรภาพช่างโทนอิสรภาพ เอาละครับนี่คือกองเชียร์ เอฟ ซี ของทั้งสองช่างครับ ผู้สนับสนุนทั้งสองทีมครับจอยสำเพ็งช็อปและบอสซิกไน เอาละครับกติการู้เรื่อง เอส เอ็ม ดี ถ้าพร้อมแล้วเข้าไฟ เข้า ไอ้เหี้ยเพี้ยตื่นเต้น ตื่นเต้นวายสัตว์ เย็ดเป็ดเอ้ยฟาวคู่ ฟาวคู่ กองเชียร์นิ่งไว้ครับอย่าขยับออกไปไหนครับ ถ้าพร้อมแล้วเข้าไฟ พร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้วเข้าไฟ พร้อมแล้ว